ดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสุทธิพันธ์
ครับสวัสดีครับเป็นยังไงครับทองครับลงไปเมื่อวานเมื่อวันศุกร์วันนี้ก็ทำท่าจะขึ้นอีกแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ ก็คงยังเป็นไซด์เวย์อยู่ในกรอบซึ่งกว้างนิดนึงนะคะ แนวรับเนี่ยน่าจะอยู่รับสำคัญน่าจะอยู่ที่ระดับ 1,200 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนแนวต้านเนี่ยประเมินไว้ถ้ายังไม่เบรก 1,250 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็เชื่อว่าจากนี้ไปจนถึงวันศุกร์เนี้ยน่าจะอยู่ในกรอบนี้จนกระทั่งจนถึงวันศุกร์เนี่ยมันจะมีตัวเลขใหญ่คือตัวเลข non-farm การจ้างงานนอกภาคเกษตรจะมีประกาศประมาณ สองทุ่มครึ่ง หลังจากตัวนี้แล้วเนี่ย อาจจะมีการเห็นการฉีกของแนวรับหรือแนวต้านแล้วก็ดูเขาว่าถ้าเบรกออกแล้วเนี่ยทองคำจะ สามารถไปต่อได้ไหมเพราะว่าถ้ามองจากการ support ของตลาดเอาตัว SPDR หรือตัว หุ้นที่เป็นตัว ETF ที่เป็นตัวถือครองทองนะคะ
ครับ
เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาซื้อไปประมาณถ้าเป็นตัว SPDA เองเนี่ย SPDR เองเนี่ยซื้อประมาณ120ตันแล้วก็หุ้นตัวอื่นเนี่ยประกอบกันเนี่ยประมาณสัก80ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยวอลุ่มในการเข้าถือครองทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเกือบ200กว่าตันซึ่งถือว่าเป็นประมาณที่มากกว่าการ เทขายในปีที่แล้วด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่ง support ให้ทองคำเนี่ยไม่สามารถยืนต่ำกว่า 1,200 ได้ ถึงแม้กระทั่ง volume ในการซื้อของเดือนของอินเดียในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะหายไปเนื่องจากว่าอาจจะมีการประกาศลดVAT มาเพราะฉะนั้นเนี่ยตรง ETF ก็มาทดแทน volume ของทางอินเดียไปหนึ่งแล้วก็ยังสามารถได้ปริมาณที่มากขึ้นทำให้ทองคำเนี่ยยังไม่ย่อต่ำกว่า 1,200 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ที่
อืม
มีการประเมินจากสมาคมLBMA นะคะ
ครับ
ที่มีการประเมินว่าทองคำเนี่ย average ปีนี้น่าจะอยู่ที่ 1,230 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยการเฉลี่ยของ นักวิเคราะห์ในกลุ่มประมาณ50โบรกเนี่ยรวมกันเนี่ยอยู่ประมาณ 1,230 ก็แน่นอนบางค่ายก็ประเมินไว้ที่ 1,280 1,260 แล้วก็ 1,200 กว่าก็ถัวเฉลี่ย average ออกมาแล้วเนี่ยอยู่ที่ 1,230 นักลงทุนก็ลองเอาตัวนี้ไปวิเคราะห์ดูส่วนแนวรับเนี่ยถ้าหลุด 1,200 ลงมาเนี่ยรับถัดไปน่าจะอยู่ที่ 1,180 US ดอลลาร์เป็นรับใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นกรอบก่อนจนถึงวันศุกร์เนี่ยก็มองว่าเป็นไซด์เวย์รับอยู่ที่ 1,200 แล้วก็ต้านอยู่ที่ 1,250 ส่วน ถ้าเบรกหลังจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งประเมินไว้ที่ 195,000 แล้วก็ครั้งที่แล้วอยู่ที่ 151,000 ถ้าประกาศเป็นไปตามคาดจริงๆตัวนี้จะเป็นตัวกดดันทองคำให้ย่อลงมาแต่ถ้าต่ำกว่าคาดตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัว support ให้ทองคำมีโอกาสที่ไปต่อส่วนอัตราการจ้างงานของ อเมริกาเนี่ยครั้งที่แล้วอยู่ที่ 4.9 ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าก็อาจจะมีผลถ้าสูงกว่าแต่โอกาสที่จะย่อต่ำกว่านี้นี่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งก็นักลงทุนใช้ตัวนี้เป็นตัวประกอบค่ะ
ครับ แนะนำนักลงทุนลงทุนอย่างไรดีครับ ในช่วงสั้นนี้ครับ
ช่วงสั้นนี้ถ้ามีโอกาสได้เห็น 1,240 อีกครั้งหนึ่งก็เป็นจุดที่น่าจะทยอยขายเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปทำไฮอยู่ที่ 1,240 ปลายๆแล้วก็ลงมาแล้วก็ปลายๆสัปดาห์ก็ไม่สามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 1,240 ได้เพราะฉะนั้นถ้าสัปดาห์นี้ก่อนที่จะถึงการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรก็ ถึงจุด300 ปลายๆ 1,230 ปลายๆ 1,240 ก็น่าจะเป็นจุดที่จะทยอย ขายลงมาได้แล้วก็จุดที่น่าจะทยอยสะสมก็ 1,220 ลงมาก็เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมได้ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะฮะ